Sense ที่เราเห็นแรกมันอาจจะเป็นเป็น comedy เนาะแต่หมายถึงว่ามันมีความเป็น
ค่ะ
action มันมีความเป็นดราม่าด้วยมันมีความเป็นผีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆมิได้เตรียมตัวแล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้มันเรารู้สึกว่าเราได้ใส่สุดกับมัน
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ได้ทำให้หนังมันไปสุดด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อื มอันนี้ของบิวกิ้นพี่พีล่ะความสนุกสนานมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
บรรยากาศในกองแล้วกันครับผมเหมือนไปถ่ายเรื่องนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่หมูพี่โต้งครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ ซองแดงแต่งผีแต่งผีซองแดงแต่งผี
ฮะอะไรไม่ดี
อย่างนี้เออมันเป็นเสียงเอพไว้
อ๋อ
อ๋
อย่างงี้
โอเค
อ
ฮะ
ไปเรื่อยละความพิเศษโอเคเมื่อกี้มีหนึ่งเพลงซื้อซื้อไหมคะเจนนี่ขายลิขสิทธิ์ห้าบาทถูกๆเลยโอเคความพิเศษอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลงแน่
ครับ ครับ ไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลงครับหลายๆเพลงแล้วก็ผมอ่าอย่างอย่างที่จริงๆแล้วตอนแรกตอนที่ประกาศแน่
ครับ อีกอ่ะ
ๆไม่ได้หรอ
ซองแดงซองแดง
ซองแดงแต่งผีแต่งผี
ได้ละตับนี่ได้ยาวแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะความพิเศษกันดีกว่าไม่ใช่อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะอาปุ๊ปิยมาศโพยกุลและรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นค่ะนี่ซองแดงซองแดงแต่งผีแต่งผีทำไมมันเข้ากับดนตรีอ่ะนี่สวัสดีค่ะขอเสียงกรี๊ดให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะนี่เชิญทั้งสองท่านนะไอ้ไอ้แป๊บนึงนะไอ้แป๊บนึงนะไอ้จุ๊บบ่อยไม่เท่าไหร่
ครับ
ในเรื่องนี้
แต่ผู้ชายทาลิปด้วยเหรอ
บ้างลิฟต์มาลิฟต์มา
ลิปมันอ๋อโอเคถามมาปุ๊กับแขนหน่อยดีกว่าในเรื่องรับบทบาทเป็นใคร
ลิฟต์มัน
ตลอด
ค่ะ
หนูก็เหมือนกัน กินก็เหมือนกัน กินก็น่ารักใจดีอบอุ่นคนนั้น
ค่ะ นี
แล้วก็มีขนมให้กินเหมือนกันด้วย
่
อัน
ค่ะ
ฮะ
นี้ชอบมากค่ะ
ค่ะ
ใช่ พีพีในเรื่องเนี่ยเขาจะชื่อว่าอาติตี
อืม
อาติตีอาติตีเอ้ยนะคะ และอาติตีเนี่ยเขาจะเขาจะน่าสงสาร เพราะว่าเขาเขาเขาไม่พ่อคือลูกชายไม่เข้าใจเขา
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาอ่ะเป็นพ่อแล้วก็ใกล้ชิดแต่ว่าไม่เข้าใจลูกแต่เราอ่ะเป็นอาม่าแต่เข้าใจเขายอมรับเขาทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เขา
ไม่กลัวส่วนมากกลัวแฟนคลับมากกว่าไม่ชอบเททวิตเตอร์ค่ะ
แต่สนุกสนานสนุกสนานไม่ได้มีการปิดคิวอะไร
ใช่แต่ก็ ไม่มีไม่มีเลยทุกอย่างก็ออกมาแบบเออส่วนกิ้งก็เต็มที่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วในเรื่องได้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 เจอพีพีบ้างไหม
อ่า เจอแน่นอนอุ้ยมันเล่าไม่ได้อะแต่
หรอ อ้าว
มันเจอในเวอร์ชันที่แบบ
แอนมาตรงไทยเขาทำให้ดูเขาทำให้ลูก
มันมันเป็นมันเป็นวิธีการ acting พี่พี่พี่เจนนี่
มัน
มันมัน
ไง
ไม่ได้ใช้ acting อ่ะ
มัน มันโอ้ยจ้า
มันไม่ใช่อยู่ในหน้าที
มันการส่ง่ส่งกำลังใจ
มันไม่ได้อยู่ในหน้าที่แต่เขาส่งกำลังใจกันโดยการเขากอดกัน
เอาจริงเอางี้นะอาปูมีความลับอะไรอีกมา ไปไปกับพวกหนูและแฟนคลับกับอาปู
ไม่แล้วทำไมไม่บอกว่ากอดกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
กูถ่ายถึงตีสี่มึงอีเจนนี่ตุ๊กกูไปกอดกับช่างไฟทุกกำลังใจกูนะ
ไม่ได้กอดกันเองเลยเหรออาปูคนแรกเลยค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะปูขา
มัวแต่นึกภาพที่อบอุ่นนั้นอยู่ก็เลยไม่ได้ฟังเลย
ภาพ ภาพที่เขากอดกันน่ะเหรอคะ
ไม่
ไม่พูดแล้ว
อยาก
ไม่พูดแล้วค่ะ
เลยนะ
ได้เลย
ก็ก็ถ้าจะให้ฝากนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าบุ๊กที่เป็นเหมารอบอะเยอะมากเลยอะ
ในโอกาสแรกนะคะเจนนี่ขอเรียนเชิญนะคะ บิวกิ้นกับพีพียังอยู่นะคะเดี๋ยวเจนนี่ขอเรียนเชิญนะคะพี่จีน่านะคะจีนาโอสถศิลป์นะคะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญพี่เอ๋ปริยาวันต่อมานะคะพี่โต้งบรรจงปิสันธนกุลนะคะโปรดิวเซอร์คนเก่งของเราค่ะ พี่ตั้มวีระชัยใหญ่กว่าวงนะคะ co-producer ของเรานะคะเรียนเชิญพี่ตั้มค่ะท่านสุดท้ายนะคะในกลุ่มแรกนะคะขอเรียนเชิญพี่หมูชยนพบุญประกอบนะคะผู้กำกับสุดเก่ง เรียบร้อยนะคะตอนนี้มีกล้องไหนยังไม่ได้เลย ชูไม้ชูมือเรียกได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะในตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะแล้วเจนนี่ขอเรียนเชิญเพิ่มนะคะคุณสิตมนรัตนาวดีนะคะผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกัฟเอเนจีดีเวล็อปเมนต์